เอาเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามา เรียนรู้กับนักเรียนชั่วโมงแรกเกียร์ธรรมดากันนะครับผม ทีนี้เราลองเข้าเกียร์ดูครับ
อันนี้ก็คือเป็น
ต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดก่อน ห้ามปล่อยคลัตช์นะเข้าเกียร์หนึ่ง เข้าเกียร์สอง เวลาเราเข้าเกียร์คือไม่ต้องใช้แรงเราปล่อยมือก่อนเข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บดันซ้ายขึ้นบนพอเราจะเข้าเกียร์สองเราสะกิดมาที่เกียร์ว่างดันซ้ายลงล่าง เข้าเกียร์หนึ่งไหมครับ เข้าเกียร์สอง ไม่ใช่เกียร์สองต้องดันมาซ้ายก่อน
อ๋อโอเคไปเลยนะคะอันนี้เกียร์หนึ่ง
เกียร์สองเกียร์สามครับ เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์ว่างไหมครับ เข้าเกียร์หนึ่ง เกียร์ว่างต้องอยู่ตรงนี้ คือโยกซ้ายได้โยกขวาได้
นี้เลย โอเค
คลัตช์ต้องให้สุดนะต้องให้มิดเลย คลัตช์ต้องให้มิดนะครับ โอเคทีนี้เข้าเกียร์หนึ่ง เข้าเกียร์สอง เข้าเกียร์สาม เข้าเกียร์สี่ เข้าเกียร์ห้า เกียร์ว่างครับ เราลองโยกซ้ายโยกขวาดูนะครับถ้ามันว่างก็คือโยกซ้ายโยกขวาได้แล้วเราก็ปล่อยเท้าได้เลย ทีนี้เราลองเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเอาเปิดไฟเลี้ยวขวา
ไฟเลี้ยวขวา
เปิดลงมาครับ
ไม่ใช่เหรอคะ
เปิดไฟเลี้ยวขวาเราก็ต้องเปิดลงไปด้านล่างครับเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
เมื่อกี้เรายัง
เปิดไฟเลี้ยว เราเปิดไฟหน้ารถ เปิดไฟสว่าง ปิดไฟ ช้าๆไม่ต้องรีบครับไม่ต้องใช้แรงครับฝั่งซ้ายก็คือที่
ปัดน้ำฝน
โอเคนะครับ
อันนี้ก็เป็น
เท้าขวาเราใช้เหยียบ คันเร่งกับเหยียบเบรก
คลัตช์ เอาต่อ อันนี้คันเร่ง
นะครับทีนี้เวลาเราแตะเบรกก็คือสลับเท้ามาแตะเบรกช้า
ต้องเหยียบคลัตช์พร้อมกันไหมคะ
ๆเวลาจะแตะเบรกต้องเหยียบอะไรก่อน
คลัตช์
เวลาเราจะไปต่อเราต้องปล่อยอะไรก่อน
ปล่อยคลัตช์
ปล่อยอะไรก่อน
แล้วปล่อยเบรก
ต้องปล่อยเบรกก่อนก่อนปล่อยคลัตช์นะครับ ทีนี้เราเหยียบคลัตช์ให้สุด เข้าเกียร์หนึ่ง นะครับทีนี้พอเราเข้าเกียร์หนึ่งนะคลัตช์มันจะมีสองจังหวะจังหวะแรกเวลาเราปล่อยก็คือให้รู้สึกว่ารถมันเคลื่อนเลยแล้วก็เกร็งกับ คลัตช์ไว้ก่อนนะปล่อยคลัตช์ขึ้นมาช้า
ปล่อยคลัตช์
ๆพอมันไหลแล้วเราก็เกร็งไว้ ประมาณนี้ทีนี้เราเหยียบคลัตช์ให้สุด แตะเบรกหยุด